สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้อย่างนี้ครับ วันนี้มาวิเคราะห์นกฮูก ในหัวข้อนกฮูก พยานแห่งความขัดแย้ง เราดูตัวพยานนี้ก่อน ที่คุณปกรณ์วิเคราะห์ไว้น่ะ ว่าอาจจะเลื่อนแล้วไม่ได้ขึ้นเลย เพราะว่าอะไร เขาบอกว่าพยานคนนี้มีความขัดแย้งกันเรื่องของเวลา ผมน่ะเห็นเหมือนกัน แต่ไม่เคยวิเคราะห์ว่าจะถูกตัดออกเลยไหม วันนี้น่ะจะมาวิเคราะห์กัน คนนี้เคยบ่นเรื่องว่าทำไมต้องให้ผมน่ะท่องแต่เวลาเวลา แสดงว่าเวลาที่ต้องท่องมันไม่ใช่ความจริง มันเป็นเวลาที่กะเอา ภรรยาเขาก็บอกว่าไม่ได้แขวนนาฬิกานะ มันจึงเป็นการกะเอาเป็นส่วนมาก แต่ที่หนักอกหนักใจเรื่องเวลาที่ต้องท่อง มาดูเงื่อนเวลาที่เก้านาฬิกา คนที่บอกว่าจำเลยอยู่ที่ไหน มีสองคนคือหนึ่ง ผู้เสียหายบอกว่าเขานี่น่ะอยู่กับจำเลยตั้งแต่แปดโมงกว่าถึงเก้าโมงกว่า แสดงว่าจำเลยอยู่ที่สวนยางวัด จี พี เอส อีกคนตามอกที่ขึ้นเบิกความในทำนองเดียวกัน เขาน่ะก็คุยออกทีวีว่าเก้าโมงนิดๆที่อยู่กับตัวจำเลย มันมากกว่าเก้าโมง นกฮูกบอกว่าเก้าโมง ประมาณเก้าโมง ก็ต้องเลื่อนกัน ถามหน่อยว่าเอาน้องจากนั้นมาไว้ในซุ้มเก้านาฬิกาใช้เวลากี่นาที ใครจะกล้าขนาดนั้น ความเป็นจริงกับเรื่องที่เบิกไม่ต่างกัน ใครจะใจกล้าขนาดนั้น ไม่ได้ที่ลับขนาดนั้น และปากนี้ที่คุณปกรณ์บอกว่าอาจจะไม่มีการสืบ คือตัวเขานะ ขัดนะคนหนึ่งบอกเก้าโมงอยู่ สวนยาง เขาบอกเก้าโมงอยู่ตรงนี้ เขาปากเดียว เริ่มจะไม่ตรงกันแล้ว มันขัดแย้งด้วยเวลา คนหนึ่งจะอยู่สองสถานที่ไม่ได้ อีกตัวหนึ่งทีเด็ดเลย เขาบอกว่าขณะนั้น เขาเจอสามีผู้สูญเสียตามไทม์ไลน์เขาไปไถนาที่นาคนอื่น จนสี่โมงกว่าถึงมาทำให้ศาลไม่เชื่อคนนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ฝากถึงแป้งดาวอังคาร หรือลูกชั่ว เอาอีกแล้ว ออกมาเรียกร้อง ให้ป้าออกมาปกป้อง ออกมาด่าว่าป้า ไม่ออกมาปกป้องตายายดาวอังคาร เคยบอกแล้วว่าที่ตาดาวอังคารถูกด่าเพราะว่ามึงไง เพราะมึงคนเดียวไม่เคยโทษตัวเอง แต่กลับโทษคนอื่น ที่ตากับยายดาวอังคารถูกด่าถูกว่าไม่ใช่เพราะมึงเหรอ ถามหน่อยที่ทำคอนเทนต์ยั่วยุให้ตาดาวอังคารออกมาแซะป้าออกมาว่าป้า แล้วเป็นไงโดนทัวร์ถล่มรับไม่ได้เหรอ รับไม่ได้ก็หยุดสิ ก็เป็นเพราะแบบนี้ไงถึงโดน ในสิ่งที่มึงออกมาพูดน่ะ คบคนยังไงก็ได้อย่างนั้น คนอย่างมึงไม่มีใครคบหรอก มึงน่ะมันชั่วเกินคนจริง ใครน่ะเขาจะมาคบ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มึงทำออกมาเรียกร้อง ออกมาว่าลุง ออกมาว่าป้า ว่าป้าชั่ว ว่าป้าไม่ออกมาปกป้องตากับยาย ที่เขาโดนด่า โดนทุกวันนี้ ไม่เคยมองตัวเอง มึงเลยเหรอ ลูกชั่วอย่างมึงน่ะทำตัวเอง เวลารับไม่ได้กับสิ่งที่พูดน่ะ เอาเรื่องจริงมาพูดรับไม่ได้ ก็ออกมาพร่ำออกมาดิ้น ว่าป้าไม่ออกมาปกป้องเป็นลูกชั่ว ให้คนอื่นมาด่าพ่อแม่ตัวเอง ถามกลับมึงน่ะ ดีตรงไหน จะปรีเข้าไปต่อยตาดาวอังคาร ถ้าไม่จริงให้ตาออกมาพูด อย่างมึงน่ะเรียกว่าอะไร มันเกินชั่วแล้ว ที่ปรีไปต่อยเขา เอาเชือกมามัดตัวเอง ใครจะไปแก้ให้มึง มึงทำตัวของมึงเองน่ะ หาว่าไปด่าไปว่าตายาย ด่าตรงไหน ตัวเท่าลูกหมาแต่ทำปากเก่งในโซเชียล ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวอังคาร มีข้อสงสัย อยากจะฝากถามแม่ดาวอังคารนิดหนึ่ง กับประเด็นเรื่องของข่าวสารพระภูมิ ดาวอังคารรั่วออกมาข้างนอกได้ยังไง คนนอกน่ะรู้ได้ยังไง สอบถามถึงแม่ดาวอังคารนิดนึง ว่าข่าวสารข้อมูลศาลพระภูมิดาวอังคารรั่วออกมาได้อย่างไร มีอะไรหรือเปล่า ปกติไม่เคยเอานายพรานดาวอังคารไปนั่งในศาลพระภูมิ แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ สามวันติดมีนายพรานดาวอังคารไปนั่งอยู่ในศาลพระภูมิ นั้นเพื่ออะไรน่ะ ถามแม่ดาวอังคาร ข้อมูลรั่วมาได้ยังไง โป๊ะแตก แค่นี้น่ะก็ทำให้เรารู้แล้วว่าข่าวสารที่รั่ว รั่วมาจากใคร แป้งถึงเอามาขยี้หน้าดู จนอัยการดาวอังคารต้องเตือน ว่าอย่าให้พูดอะไรเกี่ยวกับคดี แต่แป้งดาวอังคารก็ไม่เคยฟัง ยังมานั่งพร่ำน้ำลายทุกวัน อยากถามแม่ดาวอังคาร ข้อมูลรั่วออกมาได้ยังไง แล้วทำไมเอานายพรานมานั่งในศาลพระภูมิด้วย ปกติไม่เคยนะ ชักจะเริ่มสงสัย แค่นี้น่ะเราก็มองออกแล้ว กลเกมของแม่ดาวอังคาร นายพรานดาวอังคาร นายแป้งดาวอังคาร ออกมาตอบสังคมหน่อย ข้อมูลคือข้อมูลลับ แป้งดาวอังคารกำลังหมิ่นศาลอยู่หรือเปล่า เพราะเหตุใดข่าวสารข้อมูลจากศาลพระภูมิดาวอังคารถึงรั่วมาถึงคนนอก ฉันน่ะเริ่มสงสัยว่ารั่วออกมาได้ยังไง ทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่าง พฤติกรรมการทำงานของใครหลายๆอย่าง ไม่โปร่งใส พูดถึงคดีดาวอังคารนะ เป็นนิทานที่พูดมาจากเรื่องจริง คดีดาวอังคาร ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ แม่ผู้สูญเสียที่ดาวอังคารเกลียดลุงเพราะข้อหาหมั่นไส้ เพราะอยากดังไปให้สัมภาษณ์สื่อ เอ้า ก็เขาต้องการพิสูจน์ตัวเอง สื่อเชิญมาก็ไป มีแต่คุณนี่แหละที่ไม่กล้าไป ยกเว้นสื่อไหน ต้อง confirm ว่าห้ามพูดแบบนี้ ห้ามถามสามีแบบนี้ ฉันจะเป็นคนตอบเอง คุณไปกำหนดหมด เจ้าเล่ห์ใช่น้อยนะจ๊ะ ผู้สูญเสียที่ดาวอังคาร เป็นคนเจ้าเล่ห์มาตั้งนานนะ เมื่อย้อนกลับไป ถ้าสัมภาษณ์ แค่นี้นะ ถ้ามากกว่านี้ไม่เอานะ ถ้าตกลงตามเงื่อนไขนี้ได้ ฉันจะให้คุณสัมภาษณ์ เอาดีเข้าตัว คุณเป็นคนแบบนั้น คุณกำหนดนักข่าวว่าทุกครั้งว่าเป็นแบบนี้ ถามฉันได้แค่เรื่องนี้นะ เรื่องอื่นห้ามถาม ห้ามไปเน้นที่สามีฉันนะ ฉันจะตอบแทนเอง จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าน่ะ ผู้สูญเสียที่ดาวอังคาร คุณกำหนดนักข่าวทุกครั้ง ถ้าจะให้สัมภาษณ์ ถ้าอย่างนั้นคุณจะไม่ให้สัมภาษณ์ ถูกต้องไหม อย่ามาโกหกนะ ผู้สูญเสีย เอาจริงนะ พวกคุณน่ะก็ระยำมากเลยนะ ถ้าวันหนึ่งคดีนี้จบเร็ว ถ้ามีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมา ถ้าเจอคนร้ายตัวจริง เจอขบวนการที่ทำให้น้องเสีย สร้างเรื่องเป็นฉาก ทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่เขาได้มามิชอบ โดนยึดคืนมาหมดแน่ เพราะคุณสร้างเรื่องราวต่างๆนานา เอาเงินบริจาคมา ถ้าคดีจบปีหน้า จำไว้นะผู้สูญเสีย ลุงกับป้าเวรกรรมเขากำลังมาทวงคืน อย่าพยองปากดีไป ปากดีมาพอแล้ว พูดลอยหน้าลอยตา ชอบบูลลี่คนอื่น ตัวเองน่ะรวยนักรวยหนา ก่อนน้องเสียมีกี่บาท คุณได้เงินมาจากไหน ได้มาจากเงินบริจาคใช่ไหม ไม่ใช่ทุกคนไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไง คุณก็ไม่เคยโปร่งใส คุณอย่าไปว่าชัยพลเยอะ ถ้าคุณหยุดว่าเมื่อไหร่น่ะอยู่ไปแบบเมาะๆแมะๆผู้สูญเสียคุณหยุดเถอะอย่ามาบูลลี่ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับเกิดเรื่องอีกแล้วแป้งดาวอังคารได้ออกมาไล่ยูทูบเบอร์ที่อยู่ฝั่งแม่ดาวอังคารออกมาไล่เขาไม่ให้เขามาวิเคราะห์เกี่ยวกับคดีจะทำให้คดีเสียแป้งออกมาไล่ฝั่งพันธมิตรแค่นี้มันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างถึงการเห็นแก่ตัวของแป้งดาวอังคารเขาวิเคราะห์กันมาตั้งนานแล้ววันนี้แป้งหลุดหนัก ไปไล่ฝั่งพันธมิตรไปไล่ฝั่งยูทูบเบอร์ที่จะไปเอาข่าวฝั่งแม่ดาวอังคาร จะทำให้รูปคดีเสีย มึงไม่เคยดูตัวมึงเลย คนที่พูดเกี่ยวกับคดีแล้วทำให้คดีเสียหายคือแป้งดาวอังคารเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจถึงออกมาไล่ YouTube ฝั่งพันธมิตรแม่ดาวอังคารทำให้เราน่ะเห็นถึงความเห็นแก่ตัวที่แป้งได้ออกมาไล่คนอื่นพูดไม่ได้แต่ตนเองน่ะพูดได้ ออกมาไล่พันธมิตรและออกมาไล่ยูทูบเบอร์ฝั่งแม่ดาวอังคารเขาวิเคราะห์กันมาตั้งนานแล้วคุณเพิ่งจะมาวิเคราะห์คุณน่ะเพิ่งจะย้ายมาจากลุงป้าไปเขาวิเคราะห์ติดตามกันมาตั้งนานคุณไม่มีสิทธิ์ไปไล่เขามันเป็นความคิดของแต่ละบุคคลแป้งหลุดโลกทำตัวเป็นใหญ่เพื่อจะได้เป็นหัวหน้าฝั่งแม่ดาวอังคาร ไปอยู่ที่ไหนเดือดร้อนกันหมด ทำไมคุณน่ะไม่ดูบ้างว่าสิ่งที่คุณพูดมันทำให้ดาวอังคารเดือดร้อน คุณมัวแต่ไปโทษช่องโน้นช่องนี้ฝั่งพันธมิตรทำไมคุณไม่โทษตัวเองบ้างผมผิดหวังในตัวมันมากที่ออกมาเล่นลูกแอดบัตกับแอดเบนซ์ มึงน่ะไม่สมควรออกมาบูลลี่เด็กผมขอเป็นกระบอกเสียงและหลายๆช่องไม่เห็นด้วยที่บักแป้งออกมาบูลลี่เด็ก มันทำให้เราเห็นถึงพฤติกรรมของบักแป้งและครอบครัว ตัวเองทำครอบครัวให้มีปัญหาสร้างปัญหาอยู่เรื่อยไม่เคยคิดสร้างความดีโดน เอฟ ซี ด่าว่ามึง ทัวร์ลงเองผิดหวังมาบูลลี่เด็ก